สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เครื่องตัดหญ้า411เครื่องนี้นะครับ เป็นเครื่องเก่าแล้วนะครับแต่ว่าได้เปลี่ยนถังน้ำมันใหม่แล้วนะครับเลยดูใหม่นะครับ อาการของเครื่องนี้ก็คือ พอตัดได้สัก 2-3 นาทีนะครับเครื่องก็วูบอาการเหมือนกับ คอยเสื่อมนะครับแต่ว่าเช็คคอยไฟแล้วคอยไม่เสื่อมนะครับ น้ำมันก็ลงปกตินะครับ แต่ว่ามาสังเกตดูนะครับที่หรือว่าท่อไอเสีย ปะกิน หลวมนะครับ เลยทำให้อากาศเข้า เลยทำให้เครื่องวูบเดี๋ยวมาถอดดูท่อไอเสียนะครับ ถอดกันอย่างไรมาดูกันเลยนะครับ แล้วก็ให้ถอด น็อตที่ ฝาครอบ ท่อไอเสียออกก่อนนะครับ ตรงนี้ตัวด้วยตรงนี้หนึ่งตัวด้วยตรงนี้ก็หนึ่งตัวด้วย ข้างหน้า แล้วก็ดึงออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ไว้ก่อน แล้วก็ตะแคงก็ได้นะครับ ตะแคงเครื่องแบบนี้นะครับน็อตหลวมจริงๆด้วยนะครับ เดี๋ยวมาถอดดูข้างในนะครับ จะได้ล้าง เขม่า ในท่อไอเสียด้วยนะครับแล้วก็ติดปากกิมใหม่ด้วยนะครับ เพราะสาเหตุนี้ก็ได้นะครับที่จะทำให้เครื่องวูบเพราะอากาศ เข้าข้างในได้นะครับ ต้องสังเกตบ้างนะครับ นะครับ น้ำมันจะเยิ้ม ข้างๆ เห็นไหมครับ ปกิม ละลายความร้อนนะครับ ข้างในก็เขม่าเยอะเลยนะครับ ต้องล้างน้ำมันเบนซินให้หมดเลยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอาไขควงปากแบนนะครับ คัดปากกิมไฟออกมานะครับ แบบนี้นะครับ รั่วนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ใช้น้ำมันเบนซินนะแล้วก็เช็ดออกทำความสะอาดให้สะอาดเลยนะครับ เห็นไหมครับใช้น้ำมันเบนซินแล้วก็สะอาดมากเลยนะครับคราบมันก็ออกหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาติดปากกิมใหม่เลยนะครับ ปากกิมอันเก่ามัน ชำรุดแล้วนะครับเดี๋ยว ปากกิมเก่าเห็นไหมครับชำรุดมันแตกแล้วนะครับเลยเก็บไม่อยู่นะครับอาการก็คือ อากาศเข้าข้างในนะครับ จะทำให้เครื่องวูบนะครับ แบบนี้นะครับปากกิมใหม่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วล้างท่อไอเสียเลยนะครับใส่น้ำมันเบนซินล้างขี้เขม่าออกให้หมดเลยนะครับ น้ำมันเบนซินจะ กัดออกมาเลยนะครับ น้ำมันเบนซินจะ ล้างได้ แววสะอาดมากเลยครับน้ำมันเบนซิน เดี๋ยวล้างเสร็จค่อยไปประกอบกันนะครับหนานะครับ ใส่สองอันเลยนะครับใช้คาร์บอนสักนิดก็ได้นะครับ ติดไปอย่างนั้นเลยครับ ดีกว่าไม่ติดนะครับ เสร็จแล้วติดอย่างนี้เลยนะครับ พับไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อความกระชับ แล้วก็ใส่น็อต นี้ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ หมุนสลับ นะครับข้างนี้บ้างข้างนี้บ้างนะครับ จะได้ เรียบเสมอนะครับ พอเริ่มกระชับแล้วก็ใช้ หกเหลี่ยมหมุนได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็หมุนให้กระชับเลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ ขวา ครอบนะครับ ปิดให้เรียบร้อยก็เสร็จนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เมื่อประกอบใส่ ปะเก็มท่อคาบูเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดเลยนะครับ ปลดชกลงนะครับ ติดง่ายเลยครับ เยี่ยมเลยครับ ปิดแล้วครับ สรุปได้ว่านะครับ เมื่อ สังเกตดูนะครับน้ำมันเยิ้มที่เนื่องจากปะกินรั่วนะครับ ให้เปลี่ยนเลยนะครับ เครื่องจะสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ ขอบคุณที่เพื่อนๆทุกคนติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณนะครับ